ยอดผู้ติดเชื้อในทุกวันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลา เรารู้อยู่แล้วว่าโลกนี้มันมีทางสิ้นสุดที่อะไร
สุขภาพของเราอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆที่เราสมควรที่จะต้องให้รับการช่วยเหลือ
ครั้งนี้เราเหมือนเจอกับสงครามโลกอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
พอเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะไวต่อเชื้อพวกนี้มาก มันเลยทำให้ตังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงค่ะ หรือว่าจิดาภาเจริญพงค์ค่ะ
ส้ม เอ็ม อี ที สอง วัชราภรณ์ โพธิกสิกร
เอ็ม อี ที สาม ศศิประภา ปะพลทีธนาภูมิ สตางค์ค่ะ
เพิร์ธ พนิตา บุญพงษา เอ็ม อี ที สี่ ค่ะ
ยอดผู้ติดเชื้อในทุกวันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลา เรารู้อยู่แล้วว่าโลกนี้มันมีทางสิ้นสุดที่อะไร ก็คือวัคซีนถูกไหมคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ตอนนี้เรายังไม่มีทางเลือกวัคซีนที่มากนัก
มันสร้างความกังวลและมันสร้างความกดดันทุกๆภาคส่วน มันส่งผลกระทบให้กับสุขภาพและเศรษฐกิจของเราที่เราสามารถสัมผัสได้
บ้านตังนะคะอยู่ที่ปากช่องค่ะอยู่ที่โคราช และซึ่งโคราชก็เป็นเขตพื้นที่สีแดงเหมือนกัน ซึ่งตัวตังเองยังถือว่าเป็นเยาวชนยังเป็นวัยรุ่นถูกไหมคะ เชื้อตัวนี้เราก็ยังมีภูมิคุ้มกันอยู่บ้าง แต่ว่าพอไปที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ พอเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะไวต่อเชื้อพวกนี้มาก มันเลยทำให้ตังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ ตั้งแต่มีเชื้อโควิดมาเพราะว่าไม่กล้ากลับไปเลยกลัวที่บ้านจะได้รับเชื้อโรคตรงนี้ด้วย
ครั้งนี้เราเหมือนเจอกับสงครามโลกอีกครั้งหนึ่งอะค่ะสำหรับเพิร์ทนะคะก็ถ้าบอกว่าให้ทุกคนระวังตัวเพิร์ทเชื่อว่าทุกๆคนอะตอนนี้ก็คงจะระวังตัวกันอยู่แล้วมันอาจจะท้อบ้างนะคะแต่ว่าเราจะผ่านสงครามโลกครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
เสียเมื่อวานนี้เลยโรคธรรมดาเลยเพราะว่าไม่มีเตียงใช่ไหมยาย
สถานการณ์ตอนนี้ค่ะ มันสำหรับอิงนะ แย่แต่ก็ต้องสู้ แย่จนถึงขั้นอยากจะร้องไห้วันละหลายๆครั้ง เพราะว่าเป็นห่วงคนที่บ้าน เราไม่ได้เป็นห่วงตัวเองหรอกว่าเราจะเป็นอะไรอะแต่เรากลัวว่าคนที่เขาเป็นหัวเรือหลักของบ้านเรา กลัวว่าคนที่เป็นจุดศูนย์รวมแล้วก็จุดยึดยึดเหนี่ยวของอิงที่ทำให้อิงมาอยู่ตรงนี้ได้อะจะเป็นอะไรไปก็แค่นั้น
หากถามว่าใครที่ส้มคำนึงถึงอันดับแรกแน่นอนค่ะว่าเป็นคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อของส้มทำงานเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นหน้าด่านที่ได้รับความเสี่ยงอันดับต้นๆเลย และส้มเชื่อว่าคุณพ่อของส้มอะค่ะทำเต็มที่แล้ว
นี่คือผู้ป่วยเหตุสงสัยติดโควิด
ทำไมมันอยู่ในสภาพอเนจอนาถแบบนี้ใกล้ถังขยะบางคนบอกว่ารอเตียงเหมือนรอตายทีนี้ปัญหาเนี้ยมันอยู่ตรงไหน
ส้มอยากเรียกร้องในเชิงของสาธารณสุขที่มีการจัดหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพแก่ประชาชน เพราะส้มเชื่อว่าสุขภาพของเราอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆที่เราสมควรที่จะต้องให้รับการช่วยเหลือ
ตังคิดว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ ตังอยากให้เพิ่มเตียงมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่าค่ะ ตังอยากให้ทุกคนได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุด เราก็ควรตรวจแบบเชิงรุกและลึกขึ้นไปอีกค่ะ เพื่อที่จะได้แยกจำนวนผู้ที่ติดเชื้อออกจากผู้ที่ไม่มีเชื้อนะคะ แล้วก็อยากจะให้มีมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้อย่างเต็มที่แล้วก็อย่างดีที่สุดค่ะ และสิ่งสำคัญเลย ตังอยากได้วัคซีนที่เป็นวัคซีนที่ทุกคนสามารถฉีดได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีข้อแม้ต่างๆ
อยากให้ผู้ที่มีอำนาจนะคะในการตัดสินใจในเรื่องของกำหนดกฎเกณฑ์นะคะว่าจะให้ประชาชนเนี้ยต้องทำงานที่ไหน work from home หรอ หรือว่าคุณต้องเดินทางไปทำงานที่องค์กรหรือว่าบริษัท เพื่ออยากให้ฟันธงมาให้แน่นอนว่าต้องการวิธีไหนเพื่อประชาชนทุกคนเราจะได้ผ่านเรื่องราววุ่นๆตรงนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ
อะไรที่เราสามารถช่วยแชร์หรือช่วยส่งต่อ หรือการช่วยเหลือส้มเชื่อว่าองค์กรที่มีศักยภาพแบบพร้อมที่จะช่วยเหลือและสนับสนุนทุกๆคนค่ะ
สิ่งที่เราควรทำในตอนนี้ก็คือให้กำลังใจกันและกัน ตังเชื่อว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราให้กำลังใจกันมากพอและจับมือกันให้แน่น ตังคิดว่าเราผ่านไปได้แน่นอนค่ะ
อาจจะลำบากหน่อยในวิกฤตการณ์ช่วงนี้ ก็อยากให้ระวังตัวมากยิ่งขึ้น อะไรที่เราหลีกเลี่ยงได้ เราก็หลีกเลี่ยง เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่ว่าวัคซีนไหนแล้ว มันไม่ มันไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบเราต้องเลือกแล้วว่าวัคซีนไหน แต่มันคือเราอยากได้ให้มันเหมือนครอบคลุมทุกๆคนเพื่อเราจะได้เดินไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ แล้วก็ผ่านสงครามโลกครั้งนี้ไปด้วยกัน
มันคงจะดีกว่านี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราได้กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิม แบบที่ไม่ต้องมีแมสมาปิดบังใบหน้าอีก
มันคงจะดีกว่านี้ ถ้าหากว่าส้มได้เจอพ่อและกอดคุณพ่อทุกวันค่ะ
มันคงจะดีกว่านี้ค่ะ ถ้าโรคระบาดนี้หายได้ในพริบตา แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ตังว่าเราผ่านไปได้แน่นอนค่ะ
มันคงจะดีกว่านี้ถ้าผู้นำมีความชัดเจน